เจ๊กเจ๊กเสมอมาน้ำร้อยหนึ่ง
อ้าวทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับในเหลี่ยมสองสองครับฝั่งหันหลังมาเป็นเจ้าเหลือตะกร้อปีศาจจับคู่กับโปเม ฝั่งหนุนเป็น เจ้า ดีสาธรกับ เจ้าต้นพม่านะครับมงยอดเรียบร้อยไหมเรียบร้อย ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งห้าท่านนะครับเราอยู่ที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปด เจ้าเหลือยกไปเจ้าเมมงไม่โดนเกี่ยวเจ้าต้น เจ้าดีสาธรยกมา ยกเข้าไปไหมเจ้าเมปักเขาให้เรียบร้อย
เอาไปนี่เลยเราคนละสี่ร้อยเลย
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับแต้มเท่าเหลือเสือไป ต้นเปิดเจ้าดียกเข้ามาเจ้าต้นปักเขาให้เอายังอยู่เจ้าเหลือมงไป เอายกเข้ามาสี่หัวสี่แปรเอามงไม่ข้าม
มือเสิร์ฟมือเสิร์ฟห้าสี่ต่อมือเสิร์ฟ ห้าสี่ต่อ เฮ้ย เก็บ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 
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับแต้มเท่าเหลือเสือไป ต้นเปิดเจ้าดียกเข้ามาเจ้าต้นปักเขาให้เอายังอยู่เจ้าเหลือมงไป เอายกเข้ามาสี่หัวสี่แปรเอามงไม่ข้าม
มือเสิร์ฟมือเสิร์ฟห้าสี่ต่อมือเสิร์ฟ ห้าสี่ต่อ เฮ้ย เก็บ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  อะไรเนี่ยสองร้อยนึงอะไร ไม่ใช่เราให้เฉยนะเพื่อนไม่ต้องแบ่งแต้มไปเยอะให้เฉยเลยชนะเราเฉยไม่ต้องแบ่งหรอกเออแค่นั้นแหละ เฮ้ยคนละห้าสิบหนึ่งหนึ่งคนละห้าสิบคนละห้าสิบ คนละห้าสิบ เราให้เฉยร้อยนึงไม่ต้องมาแบ่งหรอกชนะน่ะ
สามต่อหนึ่งนะครับ เจ้าเหลือ เธอไปเจ้าต้นเปิดหนึ่ง เอาดียกเข้ามาเจ้าต้นมงมาเรียบร้อย
ครับครับครับ ครับครับ ครับ พันหนึ่งพันหนึ่ง ครับครับครับ
ตอนไปบุรีรัมย์อ่ะตอนขากลับมาขับมอไซค์กลับหำหดเวิร์ดหามือเอ้ย
ต่อห้าสี่ต่อ เบอร์รับเบอร์รับ
ถึงขนาดเกี่ยวเนาะ กินมาชัดเลยไหม ปีเราสั่งเลยใช่ไหมเออย้อนกันติดย้อนว่า
ห้าสี่ต่อห้าสี่
เอาทักทายทั้งยี่สิบท่านนะครับเราอยู่ที่เพชรเกษมอยู่นะครับตอนนี้ สี่ต่อสามครับเจ้าเมเซอร์ไปเจ้าดีเปิดเอายกเข้ามาเข้าป่าเข้าดงโอ้โห
ไอเมย์ขึ้นไปไหนวะ ไม่ธรรมดาเลยว่ะ
ห้าต่อสามนะครับ เอายกเข้ามาเจ้าต้นปากเข้าให้เรียบร้อย
ว้าว
ไม่ฟาวล์นะครับขานอกไม่มีผลนะครับอยู่ที่กรรมการ
เออมันเหมือนเขาอ่ะ
เจ้าของไปบุรีรัมย์ เอาแมทนี้ไปยืมแม่งทั่วประถามเลย ทั้งหมักโย่ทั้งหมักใดว่าบ่มีพ่อแบ่งกันไปยังไง อะไรสด
เอามือเสิร์ฟเร็วมือเสิร์ฟเร็ว
ห้าต่อสามนะครับเจ้าเมเซอร์ไปเจ้าดีเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาเจ้าต้นปากเข้าให้เรียบร้อย เจ้าดี ดีสาทร ฮะ ชื่อดีอยู่สนามสาทร หรือดีกาฬสินธุ์คนเดียวกัน เขาเตะอยู่สนามสาทร ฝั่งนู้นเป็นเจ้าต้นพม่านะครับเจ้าต้นสาทรนะครับกับเจ้าดีกาฬสินธุ์นะครับ ฝั่งนี้เป็นเจ้าโปเมโปมีน้ำลายกับเจ้าเหลือตะกร้อปีศาจ เอายกเข้ามาเอาโอ้โหวิ่งชนเน็ตนะครับเจ้าดีโอ้โห
แพ้ไปก่อนแพ้ไปก่อนที่หน้าค่อยมาแก้ใหม่ แพ้ไปเลยแพ้ไปเลยที่หน้าแก้ใหม่ เชื่อเรานี่ ถ้าจะแก้บอกเรา
หกต่อสามเจ้าเมเซิร์ฟมาเจ้าโอ้โหเจ้าต้นเปิดแตก
เอ้าจะเตะหรือจะคุยน่ะ
เอาเสิร์ฟมาเจ้าต้นเปิดหนึ่งเจ้าดียกเข้าไปเจ้าต้นปากเข้าให้ เจ้าเหลือยกเข้ามาเจ้าเมมง โอ้โหมือดีนะครับเจ้าเม แปดต่อสามเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกเจ้าต้นมงยอดเรียบร้อย สามต่อแปด เอาเปิด เอายกเอา เอามงสะบัดไปข้างหลังโอ้โหยังอยู่นะครับ อยู่ที่เจ้าเมมงยอดเจ้าดียกเข้าไปเจ้าต้นปากเขาให้เรียบร้อย เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหัว เอายก ปากเขาให้เรียบร้อย ไปไปมาหิวข้าวแล้วทีเนี่ย มันจะไม่กินนะเนี่ย เอาเปิด เอายก ปักเขาให้เรียบร้อย สี่ต่อแปด เอาเสิร์ฟไปเจ้าเมเปิด เอายกเข้ามาเจ้าเมมงมาเรียบร้อย นะนะนะ เดินบอกว่าค้าข้าวไข่เจียวหน่อยเดินอ้อมไปนู่นละ พ่อค้าพ่อค้าข้าวหมดยัง เอาข้าวไข่เจียวเนี่ยครับ เอาเสือไปเอาเปิดหัว เอายกเจ้าเมมงมาข้างหลังเจ้าดีเปิด เอายกเข้าไปเจ้าต้นมงยอดเจ้าเมเปิดหลังเท้า เจ้าเมว่าไงมงมาเรียบร้อย เฮ้ยซื้อน้ำให้ขวดหนึ่ง เอาก็บอกไม่ค้ามาส่งเขา เอาแบงค์ ถือไปทำไมนะแบงค์อะ น้ำน้ำอะไรล่ะน้ำ โอ้ย เป๊ปซี่เขาบอกว่าเป๊ปซี่บอกว่าเอาน้ำ
ไปทางเข้าสุวรรณภูมิหรือเปล่าใช่ใช่ไหมผ่านหรือเปล่า ไปไปไปถึงพุทธิบอกกันได้ปัญหาในสนาม
มันมันเส้นในสุวรรณภูมิไหนมันเส้นเส้นกิ่งแก้วมิ้นสะพานนั้นไม่ได้ข้ามไปแล้ว เออ เออ บ่ บ่แม่นเจ้าเลี้ยวไปในกิ่งแก้วประมาณสักสักสักสองกิโลมันอยู่ฝั่งขวามือ มันแน่ฝั่งขวาเป็นตลาดดอก แปดต่อสี่นะครับเอาเสิร์ฟมาเจ้าต้นเปิด เอายกเจ้าต้นว่าไงปักเข้าให้เอาเจ้าเข่าโดนเข่าเจ้าเหลือเจ้าเมมงมาเรียบร้อย แต่ก็ออกนะครับ สี่ต่อเก้า เหลือเปิดหนึ่งยกเข้ามาเจ้าเมโมเอายกหล่นนะครับ เป็นยังไผ่เอาเงินไผ่ชิ้นอันเนี้ย เอาเงินไผ่ชิ้นซื้อหน้าไม่ได้ขวดนึงนะไผ่ชิ้นนะ เจ้าเมเสิร์ฟมาเจ้าต้นเปิดหัวเจ้าดียกเข้าไปเจ้าต้นมงไปหยอดเรียบร้อย มงมาเรียบร้อย ไง ตกลงอันนี้ ผู้ใดเป็นผู้ต้องหา ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่กันตอนนี้ทั้งสิบเจ็ดท่านนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ แปดต่อสี่นะครับเอาเปิด
เดี๋ยวแกเอามาให้แป๊บนึง
เอาน้ำเปล่าคือมือถือมา
เอาหนูสั่งพร้อมกับเบียร์อยู่เดี๋ยวเขามาให้
สี่ต่อสิบเอาเสือไปเปิดหนึ่ง เอายกเอามงมาเรียบร้อย
สี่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 ต่อ
เอาเปิด เอายกเอาเจ้าดีมงไปเอามงดีนะครับ
กรอบอยู่นะคนเนาะพี่ชาติเนาะ ตายเอาอ่ะ
เอามงมาเอามงไม่ข้ามเอาแล้ว เหลี่ยมไหน เปิดเอาเรียบร้อยเอาแล้วครับไล่มาอีกหนึ่งแต้ม ห้าต่อสิบนะครับเอาเสือไปเจ้าเหลือเปิดเอาเจ้าเหลือขาอ่อนโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ ไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นหกต่อสิบ เจ้าเมเปิดเจ้าเหลือยกเข้ามาเจ้าเมมงยอดเจ้าดียังเปิดติดเจ้าต้นยกขึ้นไปเจ้าดีมงยอดเหมือนกันอยู่ไหมอยู่ไหมเสื้อแดงถอยหน่อยเสื้อแดงถอยหน่อยอย่าบังอย่าบัง เอามงไปเรียบร้อยโอ้โห
ไม่ได้ครับขอความเชียร์เขาครับโปรเจคเตอร์เขานะครับเสื้อแดงฝั่งเนี้ย
เอาละครับห่างกันสามแต้มนะครับเจ็ดต่อสิบ ไล่มา เอาละครับเจ้าเมเปิดเอาเจ้าเหลือยกเข้ามาเจ้าเมมงมาเอาโดนเกี่ยวเจ้าต้นเอาแล้วเอาแล้วเจ้าดีปักเขาให้เรียบร้อยมาแล้วครับเสียงเชียร์มาแล้วครับฝั่งทางทีมงานสาธร แปดต่อสิบอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตัวก็กลมๆสิบสองรูในเหลี่ยมเสิร์ฟแปร แต่ข้ามหัวสี่หัวสี่แปรนะครับ เจ้าดีกาฬสินธุ์หรือดีสาธรจับคู่กับเจ้าต้นพม่าหรือต้นสาธรนะครับ ฝั่งหนุนเป็นเจ้าเหลือแต่ก็ปีศาจกับเจ้าเมน้ำลายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับเราอยู่กันที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปด แปดต่อสิบเอาเสือไปเจ้าเหลือเปิดหลังเท้าเอายกขึ้นมาเจ้าเมมงเอาโดนเกี่ยวเจ้าต้นเอาเสื้อแดงถอยหน่อยครับ เอามงไปยังอยู่เอายกล้นมา ปักเรียบร้อยเอาแล้วไล่มาอีกหนึ่งแต้มเป็นเก้าต่อสิบ นะนะนะ นะเสื้อแดงถอยออกนิดนึง นะนะนะ ถอยเห็นไหมครับ ว่ามันเดี๋ยวอยู่นี่ได้อยู่มันเห็นหนามอยู่หนามโมอ่ะ เอาแล้วครับขอบคุณมากครับ เอฟ ซี เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ทางทีมงานสาธรกำลังเชียร์เข้าได้เขาเข็มนะครับตอนนี้ไล่มา เอามงมาเอาแล้วออกเอาแล้วเอาแล้วครับ ไล่มาทันแล้วครับสิบต่อสิบ
แต่ก่อนนั้นไปตั้งหลายแหม ทิพย์จะเสียว
ทอดผมทอดผมกินไม่กินผมนึกว่าจะเอาน้ำพริกมากินไม่เป็น เท่าไหร่ครับ ผมลืมบอกว่าเอาน้ำถ้วยน้ำพริกมาเมื่อกี้ไม่เป็นไร เอาแล้วครับเจ้าต้นเอาว่าไง ปักเขาให้ยังอยู่เอาเอาแล้ว ครับขอ challenge นะครับลูกออกหรือลงนะครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้แต้มเท่ากันนะครับสิบต่อสิบ ต้นต้นสิบต่อสิบใช่ไหม อ่าตอนนี้ไล่มาแบบ ใจหายใจคว่ำนะครับ จากแต้มสี่ต่อสิบนะครับไล่มาทันนะครับสิบต่อสิบ สักครู่นะครับขอ challenge นะครับลูกออกหรือลงครับ สักครู่นะครับ ลูกออกหรือลงนะครับขอ challenge อยู่นะครับเดี๋ยวแอดมินทานข้าวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว
เข้าสิ หวังดีนะ โมเมนยกก็ได้เข้าใจว่า
เอาละครับแต่ก็ดีนะครับโอ้โห สาธรขึ้นแท่นแล้วครับตอนนี้ สิบเอ็ดต่อสิบเกมไม่เกมแมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่ง จากแต้มตามมาสิบต่อสี่ต่อสิบนะครับตอนนี้ไล่แซงสิบเอ็ดต่อสิบเกมไม่เกมจะป๊อปถอยหน่อย นะนะถอยข้างๆหน่อย ป๊อปป๊อปป๊อปถอยหน่อยถอยหน่อยถอยข้างหน่อยครับ เกมไม่เกม แมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งเกมไม่เกม เอาละครับเกมไม่เกมนะครับ แมตช์พอยต์ครั้งหนึ่งของทีมงานสาทรเสิร์ฟไปเจ้าเมเปิดหัวเจ้าเหลือยกเข้ามาเมโมงมาโอ้โห เกี่ยวไม่ขึ้น เอาแล้วครับ ทีมงานสาทรมีเฮนะครับตอนนี้จะได้เป็นฝ่ายเสิร์ฟ เกมไม่เกม
เฮ้ยได้แล้ว เออ
เอาละครับอยู่ที่เจ้าดีนะครับปากเขาให้ยังอยู่เจ้าเมียว่าไงมงเอายังอยู่ เอามงมาข้างหลังเจ้าเหลือเปิดเอายก เจ้าเมียมงยอดเอาเจ้าดียกเจ้าดีว่าไงมงไปเรียบร้อยโอ้โหพลิกนรกแล้วครับ เจ้าต้นสาทรเอาชนะนะครับ จากแต้มไล่มาสี่ต่อสิบ สามารถเอาชนะได้ด้วยสกอร์สิบสองต่อสิบ โอ้โหอย่างสุดมันนะครับในท้ายท้ายเกมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ